สวัสดีครับเขื่อนนะครับ ตอนนี้เขื่อนก็อยู่ที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับ วันนี้เขื่อนก็มาปรึกษาคุณหมอโจ้เรื่องการฉีด Botox นะครับ เพราะว่าเขื่อนเป็นคนที่ใช้หน้าเยอะมาตั้งแต่เด็กครับผมเพราะฉะนั้นจะมีรอยเหี่ยวย่นตรงหางตาตรงหน้าผากแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับ ก็มาใช้บริการได้ฉีด Botox แล้วก็ตอนนี้ขอบอกเลยว่าค่อนข้าง happy มากเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองสามารถติดต่อมาได้ที่นี่แล้วลองใช้บริการได้เลยครับ